เดี๋ยวมันยังไม่เสร็จ
ขอบคุณนะคะที่ส่งมาให้หนู หนู อืม อืมมาให้หนู บ้าวนนนนน บ้าวนนนน
อย่าพึ่ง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 
อ่ะนี่สีแดง อันนี้สีแดง
อย่าพึ่งอย่าพึ่ง
ไม
ยังไม่เสร็จค่รับยังไม่เสร็จอย่าพึ่งโอ้ย มันบ่ได้เห็ดดอก
ไม่มีเลย ไม่มีเลย
อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง มันยังไม่เสร็จ
ยังไม่เสร็จลูกมันยังไม่เสร็จ
คุณเพชร คุณเพียชวน มามาเพชรเพชรเดี๋ยวตาทำให้ก่อน ใจเย็นๆใจเย็นแป๊บนึงก็เสร็จ
นี่ นี่
เดี๋ยวยังไม่เสร็จ
<laughs> ยังไม่เสร็จ
ให้มันเสร็จก่อนลูก
เออยังไม่เสร็จลูกยังไม่เสร็จ ให้มันเสร็จก่อน เออทำนี้ก่อน ดูแล้วขี้เหรอวะ เออเดี๋ยวโอ้ ย รถล่มมา
เดี๋ยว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  เอา โอ้ เจ็บแกะเลยวะ
ไปข้างในบ่